เอาละครูเจอแล้วนะคะ ค่าศักย์ไฟฟ้า จริงๆเจอตัวที่เป็นทั้งก็เจอตัวศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานนะคะ เดี๋ยวครูเขียนปฏิกิริยาให้ดูนะคะ พวกเราจะได้เห็นภาพมากขึ้น เอาละสำหรับ C ไฮดรอกไซด์นะคะ จะถูกออกซิไดซ์ออกซิเจนถูกออกซิไดซ์จากประจุ-2นะคะ กลายมาเป็นประจุ0แล้วก็เกิด 2 น้ำพร้อมๆกับที่ให้ 4 อิเล็กตรอนออกมานะคะ ตัวนี้เราเขียนในรูปของปฏิกิริยาออกซิเดชันนะ อิเล็กตรอนอยู่ขวามือนะคะ ตรงนี้ค่าศักย์ไฟฟ้าออกซิเดชันมีค่าเท่ากับลบ 0.40 โวลต์ค่ะ ในส่วนของซัลเฟตบ้างนะคะซัลเฟต2ลบนะคะ กลายไปเป็นไดซัลเฟต2ลบ แล้วก็บวกกับอีก 2 อิเล็กตรอน ตัวนี้ศักย์ไฟฟ้าออกซิเดชันนะคะ มีค่าเท่ากับลบ 2.01 โวลต์ค่ะ อย่างที่ครูบอกว่าในการเลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่จะเข้าไปเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วบวกนะคะ ขั้วแอนโนด เราจะต้องดูว่า E0 oxidation ของใครมากกว่า หรือ E0 reduction ของใครน้อยกว่า เพราะฉะนั้นจาก 2 ตัวนี้ที่เห็นเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าศักย์ไฟฟ้า oxidation นะคะของตัวที่เป็นไฮดรอกไซด์นะคะ มีค่ามากกว่าติดลบน้อยกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือผู้ชนะนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นที่ขั้วจึงเป็นแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นแก๊สออกซิเจน ตรงนี้เขาก็เลยแสดงปฏิกิริยาให้ดูเป็นแบบนี้นะคะ เอาละทีนี้ลองมาดูโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์การคำนวณจากเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะคะ 2 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะ บอกว่ากระแสไฟฟ้า 12 แอมแปร์นะคะ ไหลผ่านสารละลาย copper 2 sulfate 2 ชั่วโมง ถามว่าในการแยกสลายสารละลายเนี่ย จะได้โลหะเกิดขึ้นที่ขั้วเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ โดยที่โลหะนั้นก็คือโลหะทองแดงนะคะ หลักการอันนี้นะคะ ใช้ในการหาตัวที่จะเข้าไปเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วลบนะคะ อย่างนี้ค่ะ ข้างในนี้มีสารละลาย copper 2 sulfate นะคะ ขั้วไฟฟ้าจะเป็นขั้วอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นขั้วลบเนี่ยจะเป็นขั้วอะไรก็ได้ อาจจะเป็นขั้วเฉื่อย เป็นขั้วแพลทินัมหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ขั้วด้านซ้ายจะต้องเป็นขั้วทองแดง เพราะว่าขั้วด้านซ้ายตรงนี้เป็นขั้วบวกนะคะ จะต้องกร่อนลงมาชดเชยในสารละลายนะคะ ทีนี้ตัวแพลทินัมนะคะแพลทินัมตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เกิดปฏิกิริยาด้วยนะคะมีความเฉื่อยมีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นจะเป็นที่ที่ให้ประจุบวกในสารละลายเข้าไปรับอิเล็กตรอนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นที่ขั้วนี้เกิดปฏิกิริยา reduction นะคะจะเขียนปฏิกิริยาได้ว่า copper 2 2บวกบวก2อิเล็กตรอนก็กลายไปเป็น copper ของแข็งนะคะการคำนวณ เรามาดูการคำนวณกันเลยนะคะการคำนวณนั้นเริ่มต้น เราบอกมีสูตรเดียวครูบอกมีสูตรเดียวคือ Q เท่ากับ IT นะคะโดยที่ Q ตัวนี้คือปริมาณของ กระแสไฟฟ้านะคะหน่วยเป็นคูลอม หรือเขาเรียกอีกอันนึงก็เขาก็เรียกว่าเป็นคูลอมทับศัพท์เลยนะคะปริมาณของกระแสนะคะปริมาณของกระแส ในหน่วยคูลอม ส่วน I นะคะ I ตัวนี้นั้นคือกระแสไฟฟ้านะคะมีหน่วยเป็นแอมแปร์ค่ะ ตัวนี้เป็นกระแส ไฟฟ้านะคะ มีหน่วยเป็นแอมแปร์ส่วน T ตัวนี้เป็นเวลาค่ะ เวลาจะต้องมีหน่วยเป็นวินาทีนะคะขั้นตอนในการคำนวณนั้นจะมีอยู่สัก 3 ขั้นนะคะขั้นที่ 1 เลยถ้าโจทย์กำหนดมาอย่างนี้กระแสไฟฟ้า 12 แอมแปร์นี่คือกำหนดตัว I นะคะไหลผ่านเป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะคะตัวนี้ก็คือตัว T เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราหาปริมาณของกระแสไฟฟ้าได้นะคะ Q เท่ากับ I ก็คือ 12 แอมแปร์คูณกับเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมงมี 60 วินาทีคูณเข้าไปแล้วก็คูณด้วยวินาทีอีกนะคะคูณเป็นนาทีแล้วก็คูณเป็นวินาทีก็คือ 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง 60 วินาทีเป็น 1 นาทีนะคะ คำตอบตรงนี้นะคะจะได้ค่าออกมา เท่ากับ 86,400 คูลอมนะคะ ขั้นที่ 2 ค่ะเราเทียบกับคูลอมกับฟาราเดย์นะคะเราทราบดีว่า 96,500 คูลอมนั้น เท่ากับ 1 ฟาราเดย์ นะคะแล้วถามว่าถ้า 86,400 คูลอม จะเท่ากับกี่ฟาราเดย์ขวาตั้งซ้ายหารใหม่คูณนะคะ 86,400 หารด้วย 96,500 นะคะ ตรงนี้จะออกมาได้เท่ากับฟาราเดย์ค่ะ ซึ่งพวกเราจะแทนค่า ทั้งก้อนนี้แล้วค่อยคำนวณทีเดียวก็ได้นะคะหรือจะหาออกมาทีละขั้นก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ถ้าครูคำนวณครูจะได้ 0.8953 ฟาราเดย์นะคะขั้นตอนที่ 3 ค่ะที่พวกเราควรจะต้องเข้าใจและจำได้ก็คือ1ฟาราเดย์จะเทียบเท่ากับการถ่ายโอนอิเล็กตรอน1อิเล็กตรอนนะคะ1ฟาราเดย์ก็จะเท่ากับถ่ายโอน1อิเล็กตรอนที่ transfer นะคะ ทีนี้ สารของเรานะคะ เปลี่ยนจาก copper 2บวก ไปเป็น copper นะคะ โดยที่ถ่ายโอน 2 อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า 2 ฟาราเดย์นะคะ 2 ฟาราเดย์มาจากการมี 2 อิเล็กตรอนตรงนี้นะ 2 ฟาราเดย์นะคะทำให้เกิด copper นะคะ หนักเท่ากับ 1 โมลอะตอมนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็น 1 โมลอะตอม จะมีน้ำหนักเท่ากับมวลอะตอมของเขาก็คือ 63.54 นั่นเองนะคะ 63.54 เพราะฉะนั้นเกิด copper เท่ากับ 63.54 กรัม นะคะ แล้วถ้าจำนวนฟาราเดย์ของเราไม่ได้ถึง 2 แต่มันมีเพียงแค่ 0.953 ฟาราเดย์ถามว่าจะเกิด copper เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ขวาตั้งซ้ายหารไม่คูณ สุดท้ายพวกเราจะคำนวณออกมาได้คำตอบคือ 28.46 กรัม นะคะ พวกเราจะใช้ conversion factor เทียบก็ได้ หรืออย่างที่ครูทำก็คือเป็นการเทียบเบียดตัวอย่างก็ได้อีกเช่นเดียวกัน ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่ 2 เป็น โจทย์บอกว่าในการเกิดอิเล็กโทรไลซิสของ molten นะคะ แมกนีเซียมคลอไรด์ก็ molten ก็คือแปลว่าหลอมเหลว เป็นแมกนีเซียมคลอไรด์หลอมเหลว โดยใช้กระแสไฟฟ้านะคะ เท่ากับเท่านี้แอมแปร์ เป็นเวลา 1.5 ชั่วโมงนะคะ หาปริมาณของสารผลิตภัณฑ์ ถ้าครูจะเขียนรูปเนี่ย ครูก็จะได้ในลักษณะเดียวกันนะคะ ครูจะได้ในลักษณะเดียวกันกับทางซ้าย แล้วก็เหมือนกับซิลเวอร์คลอไรด์ข้างบนนะคะ ทีนี้ตรงนี้มีขั้วไฟฟ้านะคะ มีขั้วไฟฟ้าอยู่ 2 ขั้วด้วยกัน มีขั้วไฟฟ้าอยู่ 2 ขั้วนะคะ ขั้วหนึ่งเป็นต่อด้วยกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ อีกอันหนึ่งต่อด้วยกับขั้วลบนะคะ ที่ขั้วลบเกิดปฏิกิริยา reduction อิเล็กตรอนมาออยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นประจุบวกในสารละลายมีเพียงแค่ชนิดเดียวก็คือตัวแมกนีเซียมไอออนนะคะ ก็จะวิ่งเข้าไปรับอิเล็กตรอนที่ขั้วนี้ เพราะฉะนั้นที่ขั้วนี้จะเกิดปฏิกิริยาคือ แมกนีเซียม2บวก liquid นะคะครูไม่ได้ใช้ aqueous นะคะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็น molten นะคะ เป็นตัวหลอมเหลวนะคะ ตัวนี้รับ 2 อิเล็กตรอนแล้วก็เกิดโลหะแมกนีเซียมขึ้นที่ขั้วนี้นะคะ ส่วนขั้วอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่วนขั้วอีกข้างหนึ่งตรงนี้ก็ จะมีตัวที่เป็น ประจุลบในสารละลายนะคะ ประจุลบในสารละลายนั่นก็คือตัวคลอไรด์นะคะ คลอไรด์ไอออนนี่จะเข้าไปเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ขั้วนี้นะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ copper ขออภัยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือคลอไรด์ ลบนะคะ จะ ถูกออกซิไดซ์กลายไปเป็นแก๊สคลอรีนกับ 2 อิเล็กตรอนออกมา แบบนี้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้สิ่งที่ เราต้องการก็คือเราต้องการหาว่าที่ขั้วลบ นะคะ มีแมกนีเซียมเกิดขึ้นหนักกี่กรัม ที่ขั้วบวก มีคลอรีนหนักกี่กรัมเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองแบ่งการคำนวณ2ส่วนนะคะ ลองแบ่งการคำนวณ2ส่วนแล้วก็ หาว่า จะคำนวณยังไงนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ มาดูตัวที่เป็นคลอไรด์ตัวที่เป็นแก๊สคลอรีนก่อนก็ได้นะคะ ในการหาแก๊สคลอรีนเหมือนกันค่ะ กับตัวเมื่อกี้นะคะ กับตัวอย่างด้านซ้ายมือก็คืออันที่ 1 หาปริมาณกระแสไฟฟ้าก่อนนะคะ Q เท่ากับ IT I ก็คือกระแสไฟฟ้าเท่ากับเท่านี้ 0.452 นะคะ 0.452 แอมแปร์คูณกับเวลาก็คือ 1.5 ชั่วโมงนะคะ เราต้องทำชั่วโมงให้เป็นวินาทีโดยการคูณ 3,600 นะคะ คำตอบที่ได้ตรงนี้นะคะ เท่าที่ครูลองคิดนะคะ ลอง จิ้มเครื่องคิดเลขดูเนี่ย ครูจะได้ 2,440 นะคะ .8 คูลอมค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 2 เหมือนเดิมค่ะ เราเทียบกับ 96,500 คูลอมนะคะ เราบอกว่า 96,500 คูลอมนั้นเท่ากับ 1 ฟาราเดย์นะคะ แล้วถ้า 2,440.8 คูลอมล่ะ จะเท่ากับกี่ฟาราเดย์นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2440.8 นะคะ หารด้วย 96,500 นั่นเองนะคะ อันนี้ครูขออนุญาตติดค่าไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาคิดทีเดียว มันก็จะมี error น้อยลงนะคะ เอาละอย่างที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ที่เราจะคิดได้ก็คือฟาราเดย์นะคะ เราบอกว่า 1 ฟาราเดย์เทียบเท่ากับ 1 อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นการถ่ายโอนที่เกิดขึ้นเนี่ยจากปฏิกิริยาที่ครูเขียนให้ดูนะคะ ทั้ง 2 ตัวมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนเท่ากับ 2 ฟาราเดย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราบอกว่า 2 ฟาราเดย์นั้นทำให้เกิดแก๊สคลอรีนเกิดขึ้น เท่ากับจะต้องคิดจากน้ำหนักอะตอมน้ำหนักโมเลกุลของ แก๊สคลอรีนนะคะ ซึ่งจะเท่ากับ 71 นั่นเอง เท่ากับ 71 กรัม แล้วถ้า 2440.8 นะคะ หารด้วย 96500 ฟาราเดย์จะทำให้เกิดคลอรีนกี่กรัมนะคะ จะทำให้เกิดคลอรีนก็คือ 71 ส่วน 2 คูณกับ 2440.8 ขออภัยค่ะ ครูไม่ได้ปิด Wi-Fi อีกแล้วนะคะ อ่ะก็จะได้ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปิด Wi-Fi ก่อน เพราะว่า มีข้อความเข้ามาเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะได้คำตอบนะคะ พวกเราลองไปคิดอีกทีนึงนะคะคำตอบที่ครูได้ออกมาคือ 0.898 กรัมค่ะ เอาละพอเป็นด้านขวาก็คือแมกนีเซียมนะคะ ตัวแมกนีเซียมคิดได้ในทำนองเดียวกันค่ะ อันที่ 1 ก็คิดได้เหมือนกันคือหาคูลอมออกมาได้เท่ากันนะคะ 2440.8 ขออนุญาตไม่เขียนแล้วนะคะ พอขั้นที่ 2 การถ่ายโอนอิเล็กตรอนก็ 2 อิเล็กตรอนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฟาราเดย์ที่ได้จะเท่ากับ 2440.8 นะคะ หารด้วย 96500 ฟาราเดย์นะคะ พอขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นที่ 3 นี่เราบอกว่า 2 อิเล็กตรอนทำให้เกิดแมกนีเซียมขึ้น 1 โมลอะตอมนะคะ ซึ่ง 1 โมลอะตอมก็จะหนักเท่ากับมวลอะตอมของแมกนีเซียม ซึ่งมวลอะตอมของแมกนีเซียมนั้นเท่ากับ 24 ค่ะ ดังนั้นนะคะในส่วนนี้เราก็เทียบได้ว่า 2 ฟาราเดย์นะคะทำให้เกิดแมกนีเซียมเนี่ยเท่ากับ 24 กรัมนะคะ แล้วถ้า 2440.8 ส่วนด้วย 96500 ฟาราเดย์จะทำให้เกิดแมกนีเซียมเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเท่ากับ 24 หาร 2 คูณกับ 2440.8 นะคะ หารด้วย 96500 ค่ะ คำตอบที่ได้นะคะของแมกนีเซียมครูคิดได้เท่ากับ 0.303 กรัมนะคะ พวกเราลองคิดดู นี่พวกเราสามารถที่จะดู รายละเอียดได้เพิ่มเติมอีกนะคะใน แบบตัวเอกสารประกอบการสอนที่ครูอัปโหลดให้แล้วเนี่ยใน LMS นะคะ แล้วก็ลองไปทำโจทย์ดูเพิ่มเติม เอาละก็หมดแล้วในส่วนที่เป็นองค์ประกอบหลักๆของบทนี้นะคะ จะเหลือส่วนสุดท้ายที่ครูจะสอนโดยการสรุปให้พวกเรานะคะ จริงๆเป็นเนื้อหาที่อยู่ใน lab แต่พวกเราไม่มีโอกาสได้ทำปฏิบัติการในรุ่นนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปมาให้ดูว่าเซลล์ไฟฟ้าที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเป็นเซลล์กัลวานิก ก็มีนะคะ หรือมีส่วนขั้นตอนของการที่ใช้อิเล็กโทรไลติกเข้าไป จะทำให้เกิดประโยชน์ด้านไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิป ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของบทนี้ค่ะ